สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนค่ะ ได้เวลามาชมคลิปหาเห็ดของยายแล้วเด้อค่ะ พ้อเห็ดถั่วบ่ค่ะพ่อพี่น้องที่เพื่อนๆ เพิ่นเอิ้นนะคะ เห็ดอันนี้ก็บ่จักชื่อ แต่ว่าเพื่อนๆ เพิ่นเคยบอก ว่ากินได้ค่ะพ่อพี่น้อง เห็ดอันนี้ มันจะออกเป็นกลุ่มบักใหญ่นี่ นี่ก็แม่น แต่ยายก็บ่ได้เก็บดอก เพราะว่ายายบ่เคยกินเนาะ เพื่อนเพิ่นว่าแซ่บอยู่ ชื่อหยังบ่จักดอก <laughs> อันนี้เอิ้นเห็ดถั่ว ไปทางนู้น เป็นหมู่มันกลุ่มไปพุ้นนะ พ้ออีกแล้วค่ะ เห็ดนี่ ที่เพื่อนเพิ่นว่ากินได้นะ นั่นก็มี เห็ดเหม็น เห็ดหนังไก่ที่ยังมีให้ยายเก็บบ่นอ ยังบ่ทันพ้ออยู่ เฒ่าเบิดแล้วบ่ ฝรั่งได้หยัง ได้เห็ดซี้น
Full of maggot, but
น่ะ
Can't eat 'cause
ออก too ทัง นั่นก็คือลิ้นเนาะค่ะพี่น้อง คือลิ้น ลิ้นงัวบ่ โอเค ตั้งแต่ฝรั่งได้เห็ดอิหยังมาเต็มกำมือเลย <laughs> ได้เห็ดเผิ้งน้อย โอ้
Wait, pine bolete, is it? Pine bolete?
Yeah.
Have red stem.
Yeah.
Not poisoning?
No. เห็ดเผิ้งน้อยมาเต็มกำมือเลย ตาฝรั่ง นี่ก็คือเห็ดม่วง วูดบูอิดเนาะค่ะพ่อพี่น้อง มันก็เริ่มอยากบานอยากเฒ่าแล้ว อยากเฒ่าแล้ว หาเลือกเอาแต่ดอกอ่อนๆ นะ มันจะยังเหลืออยู่บ่แหละ ดอกอ่อน แม่นคือหมู่เพิ่นบอกให้มาเก็บตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแหละ แต่ว่ายายก็ยากเนาะ บ่ได้มา ก็บ่ได้มา ไปหาเบิ่งหมู่ใหม่ ยายว่ายายพ้อเห็ดวูดบูอิดอีกแล้วหมู่หนึ่งนี่ เอิ้นตาฝรั่งมาเก็บกัน นี่ก็ดอกงามๆแน่ มัน ใส่ เฒ่าแล้วก็เก็บแหน่จักหน่อย นี่ มาทางพี้ ดอกยังบ่เฒ่า เห็นบ่นี่ค่ะพ่อพี่น้องนี่ ดอกยังบ่ทันเฒ่าเลยอันนี้ หมู่ที่เจอแรกๆ น่ะมันจักดอกเฒ่า แต่ก็เลยบ่ได้เก็บ แต่สิมาเก็บหมู่นี้ ดอกอ่อนๆ มันนี่ เห็ดเผิ้งน้อยก็มีนะ ยายบ่เก็บดอก เนี่ย วูดบูวิดดอกน้อยมัน เก็บดอกน้อยแฮงหลาย ตาฝรั่งจ่มให้ ดอกนี้ก็งามอยู่ เอาก่อน นี่ เอ้า ยังมีอยู่ตัวนี่ เห็ดหน้านวลนี่ แซ่บเด้อค่ะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวตัดเอาจักหน่อยก่อน เดี๋ยวสิไปซุป ซุปแบบอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพ่อพี่น้อง บ่แม่นซุปฝรั่งเด้ ซุปฝรั่งก็แซ่บเด้อค่ะ อันนี้นะ แต่ว่ายายจะไปเฮ็ดซุปอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ให้ตาฝรั่งตัดให้ก่อนจักหน่อย เลือกเอาแต่ดอกอ่อนๆ มัน เฮ็ดอันนี้ เฮียฮันนี่ นี่พ้อเห็ดอันนี้แล้วนี่ เพื่อนๆ เพิ่นเคยเก็บอยู่ เห็นเพื่อนๆ ในยูทูบเก็บอยู่นี่ ชื่อหยังวะ ยายก็บ่จัก เดี๋ยวยายต้องไปเปิดหนังสือมันก่อน ทำเฮีย สุดท้ายก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ชมแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK 4289 ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ